ก็ลองยิงดูยิงไปหนึ่งวันค่ะ
อืม
อ่ายิงไปแค่สามร้อยเหมือนลองอ่ะ
อืม อืม
อ่าวันนั้นก็ได้มาร้อยสามสิบกว่าออเดอร์ยอดขายก็ประมาณแสนหนึ่ง
อ่าแล้ว
ประมาณแสนหนึ่ง
แล้วก็ไม่ได้หยุดอยู่ที่ตรงนั้น ก็ยังมีการซื้อซ้ำอีก
ใช่ ค่ะก็ยังมีลูกค้าแบบเหมือนได้ไปแล้วว่าเอ้ยอร่อยก็กลับมาซื้ออีกก็มีบางคนซื้อไปถุงเดียวก็เอากลับมาซื้อเป็นสิบถุงเอาไปฝากญาติอะไรอย่างงี้ก็มีค่ะอาจารย์ค่ะ
อ่า อ่าโอเค อ่าเคล็ดลับนะคะ ที่พี่เขาพูดให้ออกฟังพี่เขาอาจจะพูดเป็นแบบเป็นวิชาการไม่เก่ง แต่ว่าเคล็ดลับของพี่เดือนก็คือว่า เออหนึ่งก็คือทำโพสต์ใช้ภาพที่สวยใช่ไหมคะภาพสวยแต่ต้องดูเป็นธรรมชาติ คือเหมือนถ่ายเอง
ใช่ค่ะใช่
ถ่ายเองแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็เขียนรายละเอียดได้ครบนะคะ ใส่ลิงก์ทุกอย่างเพื่อให้ติดต่อช่องทาง
ใช่ค่ะ
ใส่โปรโมชั่นให้ถูก เสร็จแล้วยิง แล้วก็เลือกกลุ่มเป้าหมายเมื่อก่อนเป็นไงคะ
ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เพราะว่ามันกว้างไปหน่อยอันนี้คือเราก็ยิงเฉพาะไงคะยิงเฉพาะคนที่เขาน่าจะแบบเหมือนสนใจของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า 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 อ่า
ก็ยิงก็ได้มา
ความลับอีกอย่างหนึ่งคือสินค้ามีคุณภาพ คือบอกแล้วว่า
ค่ะ
อ่ะ ถือแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะไปหยิบ product มา อันนี้ต้องไปใส่ คิว อาร์ code ไลน์ แอดนะคะ เข้าใจไหมคะเดี๋ยวจบไปแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้อะไรนะคะ แบรนด์
ค่ะมะขามชะอิ่มเพชรบูรณ์มะขามชะอิ่มแม่เดือนค่ะมันเป็นสองวรรค
มะขาม อ่าคือทุกวันนี้ถ้าใครจะสั่งของยังไม่มีนะจ๊ะ
อ่า
ยังไม่มี เพราะว่าของไม่พอขาย พอยิ่ง
ค่ะ
ad ปุ๊บ โดนด่าเลย
โดนด่าเลยต้องรอ
อ่า แต่ถ้าใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนี่ไม่มีเบอร์โทรไม่มี คิว อาร์ code นะ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวจบไปจะมีการ
ค่ะ
remarketing ด้วย ไลน์ แอด
ใช่ค่ะ
ค่ะ ปกติก็ทำแทบไม่ทัน แต่ว่าอยากจะเพิ่ม อยากจะแบบเปิดโรงงานเพิ่ม แต่ก็ไม่อยากไม่กล้า
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เหมือนผลผลิตเราก็ยังแบบ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่พัดสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ทัศน์ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าอ้ายตกใจ <laughs> ก็เอ่อเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือสินค้ามีคุณภาพ อ่า แล้วก็แค่นี้แหละ
ค่ะ
โพสต์สวย จำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลง สามร้อย บาทก็ได้เป็นแสน อ่า แล้วก็ทำสินค้ามี สาม ราคา
ใช่ค่ะ
หนึ่งคือถูก สองคือราคากลาง แล้วก็สามคือแพงเปิด
ใช่
เปิดบินที่เท่าไหร่คะ เปิดบินเริ่มต้น
สิบสิบถุงค่ะสิบถุง
อ่า
สิบถุงก็หลักร้อยเองอะค่ะไม่ถึงพันก็ไม่
ปิดประตู ปิดประตู อ่า
แล้วก็เดี๋ยวตัวแทนของเดือนนะคะเดือนคงตัดสินใจไม่สอนเองแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาเรียนที่อาจารย์ออบเลยเนาะเพราะว่าเราสอนสอนสอนต่อไม่เก่ง
อ่า อ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังมองหาสินค้า แล้วบอกเลยนะ นักเรียนออบที่เป็นเกี่ยวกับอาหารเนี่ย หลายคนอาจจะอยากเป็นเจ้าของแบรนด์ครีมนะจ๊ะ แต่บอกเลยว่า
เทรนของกินมาค่ะ
เป็น ของกินมาแรงนะจ๊ะ หรือจะลองขายของคุณเดือน มีคนซื้อไปแล้วไปยิงแอด
ได้
แล้วก็ขนาดยิงงูปลาปลาก็ซื้อบ้านได้
ยังได้ ยังได้ค่ะยังได้
อ่าแต่ ต่อไปคุณเดือนไม่สอนเหมือนกัน <laughs> บอกว่าเดี๋ยวจะเชิญออกไปสอนนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าอยากจะให้คุณเดือนแนะนำแบบง่ายๆก่อนอ่าก็เป็นตัวแทนแล้วคุณเดือนมีคลิปสอนเล็กๆน้อยๆแน่นอน คือคุณเดือนก็สอนแค่นั้นแหละอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวออกเดี๋ยวออกทำให้อ่า
ค่ะ ค่ะได้แค่นั้น โอเคค่ะ
นะก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย หรืออยากจะซื้อไปชิม ปีใหม่นี้อยากกินเลี้ยง ก็ต้องนี้เลยมะขามแช่อิ่มเพชรบูรณ์นะคะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์
ค่ะ อ่าศูนย์แปดแปดค่ะหนึ่งเจ็ดสามศูนย์เก้าเจ็ดเก้าค่ะ
ไลน์แอดล่ะคะ ซื้อยังคะ
ยัง
อ่าแล้วก็
ยังทำไม่ครบเลยยังได้ขายเลย
ยังทำ อ่า
เออ
สวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาขอบพระคุณมากค่ะ ก็อยากรู้เคล็ดลับว่าทำยังไงนะ ก็สามารถที่จะลงเรียนคอร์สสร้างเพจให้ปังตังมาเพียบมีออนไลน์ด้วยนะคะ นอนอยู่บ้านเรียนออนไลน์
อ่าอยู่ ใช่ค่ะถ้าอยู่บ้านก็ถ้ามากรุงเทพไม่ได้นะคะก็เข้าไปเรียนออนไลน์ได้นะคะก็เหมือนเหมือนมาเรียนในคลาสเลยอะค่ะไม่ต้องเดินทางมา
นะบอกเลยว่าใครก็ทำได้ แต่ถ้าแบบอุ้ยไม่เอาต้องเรียนกับอาจารย์ก็ได้ แต่ถ้าแบบว่าใครอยากเริ่มต้น เริ่มต้นเปิดบิลที่ประมาณเก้าร้อยป่ะ
ใช่ค่ะใช่
เก้าร้อยบาทก็มีมาขายลองเอาไปขายที่ร้านแบบใครมีร้าน เอาลองไปขายแซมแซมดูถ้าเทศกาลบอกเลยว่า คือกินแล้วท้องไม่อืดคือกินแล้ว คือปกติกินมะขามนี่ออกจะไม่กินเลยนะเพราะกินแล้วท้องอืดแต่ว่าโอเค
อืม อ๋อ
พี่เดือนต้องมีอะไรดีแน่เลย กิน
<laughs> เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
อ่าบอกเลยว่าแซ่บแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะ ถ้าเกิดเอาบอกเลยว่าปีใหม่ช่วงสงกรานต์นี้น่าลงทุนมากนะคะ แต่ว่าเยอะสุดมาคุณบอกแล้วว่าขายสินค้ามีสามราคา คือขายของบน Facebook เนี่ยจะขายแค่เปิดบิลวันวัน by วันไม่โอเค ต้องได้เป็นล็อตด้วย
ค่ะ
ถูกกลางแพงนะ เราต้องจัดราคาไว้ถึงจะ cover ค่าโฆษณา แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบสามร้อยบาทได้แสนหนึ่งอันนี้ก็ยอม แล้วก็ remarketing ด้วยนะคะ
ค่ะ
ยังมีเทคนิคการ remarketing ด้วย เพราะบางทีบางคนเปิดบิลไปแล้วไปเลย อ่า บอกแล้วว่าใส่ คิว อาร์ code ไลน์เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน remarketing ที่เป็นออฟไลน์สู่ออนไลน์นะคะ
ได้ค่ะ
โอเค อีกครั้งหนึ่งชื่อเพจอะไรคะ
อ่ามะขามแช่อิ่มเพชรบูรณ์ค่ะมะขามแช่อิ่มแม่เดือนค่ะ
อ่า นะคะ แล้วก็เบอร์โทรอีกรอบนึง
ศูนย์แปดแปดหนึ่งเจ็ดสามศูนย์เก้าเจ็ดเก้าค่ะ
ก็สามารถสั่งซื้อได้เดี๋ยวจะเอาลิงก์มาแปะข้างล่างนะคะ
ได้
อ่า ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะอยากจะลงทุนหรืออยากจะซื้อไปกินช่วงสงกรานต์นี้นะคะ
โอเค
โอเค ถ้าเกิดใครขอสนใจคอร์สสร้างเพจให้ปังตังมาเพียบนะคะ
บ๊ายบาย
ก็ ติดต่อออบได้ที่แอดออบขวัญนะคะ มีเดือนหน้านะคะ หรือว่าจะซื้อออนไลน์ไปดูก่อน ดูเสร็จแล้วจะมาเรียนเพิ่มอีกก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ
โอเคแป๊บนึง <laughs> ยุงกัด
อยู่ ขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ